สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่BeeLamsingTVนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับวันนี้เราจะมาว่ากันถึงหนักแค่ไหนกับกฎการแบนผู้จัดการทีมนะครับหรือว่าเฮดโค้ชเนี่ยที่ห้ามคุมทีมที่ข้างสนาม จากเหตุการณ์ที่อาร์เนอ ชล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลเนี่ยโดนใบแดงในช่วงจบเกมไปแล้วนะครับนั่นก็คือเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันที่จบไปอย่างดราม่าเลยนะครับเสมอกัน2-2ที่กูดิสันพาร์คเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมพรีเมียร์ลีกเนี่ยรายงานในเว็บไซต์ในตอนแรกว่าชล็อตจะโดนแบนทันที 2 นัด สักพักหนึ่งถูกลบทิ้ง <laughs> เราก็เลยยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะถ้าโดนแบน 2 นัดเนี่ยนั่นหมายถึงเกมวันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่มกับวูฟแล้วก็เกมกลางสัปดาห์กับแอสตันวิลล่านะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินเพราะเขาลบออกอะนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง แต่ทีนี้เรามาคาดการณ์กัน ว่าจากนี้ไปอะไรจะเกิดขึ้นต่อ แล้วชล็อตเองจะถูกลงโทษจากเจ้าหน้าที่ที่ถือกฎฟุตบอลของอังกฤษเนี่ยหรือเปล่า เรามาท้าวความกันหน่อย และมองว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ
BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้
ท่านผู้ชมครับเกมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมันโกลาหลในช่วงท้ายจริงๆนะครับหลังจากที่เจมส์ทาคอฟสกี้เนี่ยซัดประตูตีเสมอให้กับเอเวอร์ตันนาทีที่ 98 เลยป้ายที่ยกมา 5 นะครับทะลุไป 3 นาที และจากนั้นเนี่ยอับดุลไลดูกูเร่ของเอเวอร์ตันและเคอร์ติสโจนเนี่ยโดนใบเหลืองใบที่ 2 เนื่องจากว่าดูกูเร่เนี่ยไปยั่วยุ แล้วก็เคอร์ติสโจนเนี่ยเลือดสเกลเซอร์มันพุ่งพล่านนะครับ ก็ ถามว่าดูเร่เนี่ยมันเป็นยังไงลูกนั้นต้องบอกว่าไม่ควร เพราะว่ามันเป็นชนวนได้นะฮะ จากนั้นอาร์เนอ ชล็อตก็โดนไล่ออกพร้อมกับเฮียเคครับก็คือซิปเคฮูชอปซึ่งเป็นผู้ช่วยของเขา หลังจากมีการยืนการว่า พวกเขาเข้าไปเหมือนกับว่านะตามข่าวก็คือ เหมือนกับประท้วงตั้งแต่ข้างสนามแล้วว่าไอ้ลูกที่ทาคอฟสกี้ยิงเนี่ยควรจะถูกริบเพราะว่ามันมีการฟาวล์ก่อนที่จะถึงจังหวะยิงนะครับ กุนซือชาวดัตช์เนี่ยเดินเข้าไปเมื่อหมดเวลาการแข่งขันแล้วพูดคุยกับผู้ช่วยผู้ตัดสินคนหนึ่งก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยก็เดินเข้าไป shake hand เขย่ามือกับไมเคิลโอลิเวอร์และจากนั้นเนี่ยโอลิเวอร์ให้ใบแดงอาร์เนอ ชล็อตทันที มีผู้เชี่ยวชาญในการอ่านปากนะครับ ไม่ใช่พี่โตนะฮะ ก็คือเจเรมี่ฟรีแมนเจเรมี่ฟรีแมนได้เปิดเผยกับ Daily Mail บอกว่าชล็อตได้พูดกับโอลิเวอร์ นะฮะ ทั้งก่อนแล้วก็หลังที่ถูกไล่ออก พูด 2 จังหวะ เขาเห็นจากคลิปเนี่ยทั้งหมด 3 มุมด้วยกันนะครับ ชล็อตพูดว่า great game ครับ นี่คือเกมมันยอดเยี่ยม แล้วจากนั้นเนี่ยก็เขย่ามือกัน shake hand ตามแบบฉบับของฝรั่งนะครับ ก็ถ้าเป็นคนไทยก็สวัสดี แต่ฝรั่งเนี่ยเข้าไป shake กัน ปรากฏว่าไอ้ shake hand ของชล็อตเนี่ยดูเหมือนจะดึงมือของไมเคิลโอลิเวอร์หรือเปล่า เข้าหาตัวของชล็อตนะครับทำให้โอลิเวอร์เนี่ย รีบดึงมือออกแล้วก็ควักใบแดงออกมาไล่ชล็อตออกไปเลยนะครับ มีการเปิดเผยจากภาพเราก็เห็นว่าชล็อตเองดูงงๆ แล้วก็ตอบว่าเฮ้ย คุณให้ใบแดงกับผมไหมเหรอ ผมคงต้องขอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่มันเรื่องระหว่างผมกับคุณใช่ไหมเนี่ยนะครับ แล้วจากนั้นพี่เบิ้มฮะบุญเบิ้มเฟอร์จิลฟานไดกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็เข้ามา แล้วก็ได้โต้แย้งกับผู้ตัดสิน และดูเหมือนจะยืนยันว่าใบแดงนี้เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการดึงมือในระหว่างการจับมือ ซึ่งฟานไดก็บอกว่าพูดกับไมเคิลโอลิเวอร์ว่าไมเคิลนี่ไม่ใช่การดึงมือนะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับ ขณะเดียวกันนักอ่านปากก็บอกอีกคลิปหนึ่งระบุว่าชล็อตกำลังถามโอลิเวอร์ว่า เราจะคุยกันทีหลังไหม ประมาณนี้ซึ่งมาจากเรื่องของการตัดสินนะครับ โอเค อันนั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและนักอ่านปากของอังกฤษ ได้อ่านออกมาก็เลยนำมาเสนอ ที่ตามกฎแล้วเนี่ยถ้าคุณโดนใบแดง นั่นหมายความว่าทั้งชล็อตและเฮาชอปเนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้พูดคุยกับสื่อหลังเกม จึงเป็นที่มาของเฟอร์จิลฟันไดที่มาให้สัมภาษณ์หลังเกมเจอเอเวอร์ตันนะครับ โอ้หลังเกมเอเวอร์ตันเนี่ยมันมีอะไรเยอะมากกับลิเวอร์พูลนะครับทั้งการยิงประตูนอกบ้านแบบ triple double double ทั้งจ่ายทั้ง assist มากที่สุดของซาร่าใน 40 นัดรวมแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลลงสนามด้วยการใช้ผู้เล่นที่ไม่ใช่คนอังกฤษเลย และไม่เกิดที่สหราชอาณาจักรเลยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรตั้งแต่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1892 คิดดูนะครับ สถิติมันเยอะมากแล้วก็สถิตินี้ฮะ โค้ช กับผู้ช่วยโค้ชเนี่ยโดนไล่ออกในเกมเดียวกันและหลังเกมเนี่ยไม่เคยเกิด แล้วลิเวอร์พูลไม่เคยโดนไล่ออก 3 คนครับ <laughs> ทีนี้ประเด็นต่อมานะผู้ชมก็คือพรีเมียร์ลีกยืนยันในช่วงเช้าวันพฤหัสบดี ว่าชล็อตจะโดนแบน 2 เกมอย่างที่โปรยไว้ พรีเมียร์ลีกเขียนบทความมาในเว็บไซต์ครับบอกว่า ผู้เล่นคนใดที่จะถูกพักการแข่งขันบ้าง นะก็เกี่ยวทั้งองค์คาพยพทั้งผู้เล่นทั้งโค้ชนะครับ หนึ่งในนั้นมีชื่อของชล็อต ที่ถูกไล่ออก นะฮะโดยข้อหานะข้อหาก็คือใช้คำพูดที่หยาบคาย ดูหมิ่น นะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ มีการระบุเอาไว้ชัดเจนว่าชล็อตเนี่ยจะโดนแบน 2 นัดห้ามคุมทีมตรง touchline หรือว่าที่ข้างสนาม ข้อความดังกล่าวถูกตีเผยนะฮะ ตีแผ่ออกมาแล้วเผยแพร่ออกมาเนี่ย1 ชั่วโมงครับและถูกลบไป เพราะฉะนั้นนี่คือการตั้งคำถามแล้วว่าอะไรเกิดขึ้นกันแน่นะฮะถูกลบไป หน้าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นของสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับหรือว่า FA เป็นองค์กรหลัก ได้ระบุ ว่าจำเป็นนะครับจะต้องมีการสอบสวนจากรายงานของไมเคิลโอลิเวอร์ก่อน ที่จะตัดสินใจว่าจะดำเนินการเรื่องใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อ FA ออกมาระบุแบบนี้ พวกเขาจะใช้เวลาในการดำเนินการ 3 วันนะครับ 3 วันทำการนะครับ ซึ่งหมายความว่าอาจจะต้องรอให้เกมระหว่าง ลิเวอร์พูลกับวูฟที่แอนฟิลด์วันอาทิตย์เนี่ย <coughs> ที่มีคิวเตะกัน 3 ทุ่มเนี่ยจบไปก่อน นะจบไปก่อน เพราะนั้นแล้ว <coughs> ต้องตามดูกันว่าตรงนี้เนี่ยจะไปยังไง ชล็อตเองเนี่ยท่านผู้ชมเคยโดนแบน ห้าม คุมทีมข้างสนามแล้วในรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวครับกับเซาแธมป์ตันนะครับซึ่งเขารับใบเหลืองไป3ใบ ตรงนี้สำคัญ ประเด็นนี้สำคัญมากนะครับ ปัจจัยนี้อาจจะส่งผลร้ายแรง ก็เป็นได้ถ้าหากว่า FA กับพรีเมียร์ลีกและกรรมการเนี่ยนะครับ PGMOL เนี่ย พิจารณาร่วม ในการไต่สวนถ้าเอาอันนี้มานะครับยุ่งเลยนะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำความผิดซ้ำซ้อนอ่ะ ตรงนี้น่าสนใจนะครับว่า มันจะนำมาพิจารณาร่วมหรือเปล่า ทีนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นฮะถ้าหากชล็อตถูกแบนจริงๆนะ ถ้าเขาถูกแบนคุมทีม5ข้างสนามเนี่ยนะครับก็ ห้าม อยู่บนม้านั่งสำรองและข้างสนาม ตั้งแต่2ชั่วโมงก่อนเกมไปจนถึง2ชั่วโมงหลังเกม นี่คือข้อที่1นะฮะแบนไม่เกี่ยวเลยนะฮะ2ชั่วโมงก่อนเกมและ2ชั่วโมงหลังจบเกมห้ามอยู่ตรงที่ม้านั่งสำรองและข้างสนาม นั่นหมายความว่ากุนซือดัตช์คนนี้จะไม่สามารถดูแลตั้งแต่การวอร์มอัพ ที่สำคัญก็คือตัวของเขาจะไม่สามารถสื่อสารกับทีมงานหรือผู้เล่นของเขาโดยตรงระหว่างเกมนะฮะห้ามนะครับห้ามเลยในการพูดตรงๆแต่ ทุกกฎมันมีช่องโหว่นะครับ เขาจะได้รับการอนุญาตในการสื่อสารกับทีมงานทางโทรศัพท์ หรือ ตัวแทนที่วิ่งไปวิ่งมาที่เขาเรียกกันว่า runner นะครับภาษาอังกฤษนี่เขาเรียกว่าพวก runner คือมีคนเนี่ยคอยวิ่งขึ้นวิ่งลงบนอัฒจันทร์ นอกจากนี้ เขายังจะสามารถพูดคุยกับนักฟุตบอลได้ตามปกตินะฮะ ในห้องแต่งตัวก็คือช่วงก่อนเกมไปสั่งการได้ในห้องแต่งตัว ระหว่างพักครึ่งเวลาไปแก้เกมได้ หรือว่าไปปรับปรุงเกมได้ แล้วก็หลังเกมได้ทั้งหมดเหมือนเดิมภายในห้องแต่งตัวแต่ทัชไลน์ห้ามมานะครับ ก็สุดท้ายแล้วสามารถที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อได้ทั้งก่อนและหลังเกม นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นลุงลังดีเหลือเกินนะครับถ้าหากว่าเป็นการพูดและเชิงประชดประชันและโดนใบแดงเนี่ยผมว่า มันก็หนักเกินไปสำหรับไมเคิล โอลิเวอร์นะครับ รูปร่างก็ไม่น่าจะบอบบางขั้นนั้นนะครับ <laughs> โอเค นี่คือเรื่องราวของ กฎต่างๆที่นำมาฝากกัน ไม่รู้ว่าจะแบนหรือไม่แบน ต้องติดตาม กดไลค์กดแชร์ที่นี่ครับ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อน พรุ่งนี้ไลฟ์ด้วยนะครับ ติดตามกันในช่วงของบ่ายโมง วันนี้สวัสดีครับ
BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้